ขนลุก อ๋อม อรรคพันธ์ และมิตรชัยบัญชา ความบังเอิญที่ตรงกันจนน่าตกใจ พระเอกดังอ๋อม อรรคพันธ์ เสียชีวิตไปอย่างสงบในวัย 39 ปี หลังจากเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมาตั้งแต่ปี 2565 กระทั่งวันนี้ อ๋อม อรรคพันธ์ ก็จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความอาลัยรักของครอบครัว เพื่อนพี่น้องวงการบันเทิงและก็แฟนคลับ อ๋อม อรรคพันธ์ถือเป็นพระเอกลูกหม้อช่องเจ็ดสี หนุ่มหน้าไทยที่หาได้ยากมาก และโด่งดังสุดๆ จากผลงานที่น่าจดจำของอ๋อม อรรคพันธ์เช่น การรับบทเป็นหลวงอัครเทพวรกร จากละครเรื่องทวิภพ และการรับบทเป็นต้นกล้าเรือเอก จิรวัฒน์ สุขปลั่ง จากซีรีส์ภารกิจรักในตอนราชนาวีที่รัก รับบทเป็นอินทรีแดงในละครเรื่องอินทรีแดง และละครเรื่องสุดท้ายของอ๋อม อรรคพันธ์คือ สัจจะในชุมโจร โดยอ๋อม อรรคพันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยรับบทอินทรีแดง ซึ่งมิตรชัยบัญชา ยอดดาราผู้เป็นตำนาน เคยแสดงไว้เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนจะประสบอุบัติเหตุ ตกเฮลิคอปเตอร์จากไปในฉากสุดท้าย โดยสิ่งที่อ๋อม อรรคพันธ์และมิตรชัยบัญชาดันบังเอิญเหมือนกันก็คือ ทั้งคู่เกิดวันที่ 28 มกราเหมือนกัน มิตรชัยบัญชา เกิดวันที่ 28 มกราคม 2477 เสียชีวิตวันที่ 8 ตุลาคม 2513 เสียชีวิตเมื่ออายุ 36 ปี อ๋อม อรรคพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2528 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2567 เสียชีวิตเมื่ออายุ 39 ปี ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ